สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่เกม Avatar Star อีกรอบหนึ่งครับ วันนี้ผมจะมาเปิดกล่องอาชีพกันนะครับ ก็หลังจากที่ขายทูได้ 3 ชุดนะ ผมก็ไปซื้อมานะครับนี่ครับ รับมาเลย ผมจะเปิดกล่องอาชีพและกล่องทองด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกล่องอาชีพก่อนเลยดีกว่าครับ ขอให้ได้ดีๆด้วยเถอะลูกพ่อ อ่ะรางวัลคิดว่าน่าจะได้ไหมนะ กูอยากได้นี้มากเลยนะ บอกตามตรงโคตรอยากได้เลยจริงๆ กับปืนเนี้ย สาธุมันก็เกยจะได้ไม่ต้องใช้ปืนในนี่ขอบฟ้าไว้ทีหนึ่ง เปิดอันแรก เย็ด เท อันสองชิ้นส่วน อันสามโอ้โห ลูกซองมันทำเหี้ยอะไร โอ้โหสัตว์เอ้ยระเบิด แทงใจดำกูไปถึงไหน เอ้ย แม่งชิ้นส่วน โอ้โหไอเจ็ดโคกพอ เอ้ยทำไมมันไม่ออกวะ3 2 1 0แม่งกล่องมีเหี้ยอะไรมั่งวะเนี่ย โอ้โหไม่ได้ชิ้นส่วนวะเปิดรัวๆเลยดีกว่า เฮ้ยทำไมมันได้ชิ้นส่วนอ่ะได้แต่ระเบิดไม่ได้ปืนพวกนี้วะมันต้องมีออกกันมั่งเหรอวะ ถ้าไม่ออกนี่กูงอนนะ ใครทักมาอู้เย็ดแค่ออกเว้ยเอาดิ กูบอกแล้วว่าต้องออก โอ้ยสัตว์ออกมานำหายลูกซอง สุดท้าย พอกันทีจบ ใครทักมา ปา พี่มีกลหนักไม่ใช้บ้างไหมอ่ะขอได้ไหมโอ้มีเยอะเลยลูก กลหนักเหรอ กลหนัก เอ้ากลหายไปไหนวะ ไม่มีอ่ะ หาย ไม่มีครับ ต้องตอบนะผมไม่หยิ่งนะครับปะ คือใครวะไม่รู้จักกันนะ โอเคมาเปิดกล่องทองกันครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ กระเป๋าเต็มใช่ไหมวาละ มา93 115กล่องเปิดมาเกตเคได้กล่องอาชีพไหวศาสตร์เอามาทำเหี้ยอะไร โอ้โห โอ้โหชิ้นส่วนโอ้โหสัตว์ทำแล้วจิตใจกูมาเปิดรัวแม่งเลยครับ พอหยุด10หยุด10กุญแจก่อน10ดอกเปิดมาแม่งเอ้ยแล่เอามาทำหาอะไร โอ้โห เปิดรัวๆครับแบบนี้ต้องรัวๆโอ้โหโอ้โหได้กล่องตำนานโอ้โหแม่ง สัตว์เอ้ยไม่ได้หาไม่ได้เหวอะไรเลย เย็ดเค เฮ้ยมันจะเต็มแล้วเว้ยเฮ้ยมันเต็มแล้วนี่หว่าลองดูนะ528กล่องคลิกเปิดทีเดียวนะโปชะไอศาสตร์ ดีมาก คิดว่ากล่องนี้มันมีอะไรป่ะครับ เราต้องลงทุนนะครับ ไปที่ร้านค้าครับ แป๊บนึงนะ กุญแจชีพอยู่ไหนอะไม่มีเหรอ อุปกรณ์ item item นี่ไง ใช้100แล้วกัน จะส่งให้ใครกูจะซื้อไอ้ชิบหาย อ๋อมันมีส่งด้วยผมผิดเองนะ แล้วก็ซื้อกล่องในตำนานนะครับสาธุขอให้แม่งได้ดีๆด้วยเถอะ เพียงกระเป๋าเต็ม ไอ้ซ่า แป๊บนึงนะ โอมาละเกยมาละเกยเพียงโอมเพียง บัดจ้าสาดเสียฟรีๆเลยแม่ง ดีมากครับพี่น้อง มาเชิญเลยตอนนี้วะเนี่ย โอเค ทำใจเย็นๆนะอัน ไปเปิดอันนี้ต่อ ซื้อสำเร็จแล้วสาธุขอให้ได้ปืนในตำนานสาธุ โอมโอมถึงแม่งได้ยังไงแม่งก็ไอเนี่ยใช้ไม่ได้อยู่ดีมันต้องไอเนี่ย ไปฝึกก่อนเขาเรียกว่าไม่รู้แป๊บนึง กล่องอยู่ไหนวะหากล่องไม่เจอ สาธุสาธุสาธุมันต้องมามันต้องมามันต้องมา เพียงเย็ดเคได้ระเบิดออกมานำหาอะไรสัตว์แม่ง ดีมากเลยแม่งเปิดกล่อง อย่างน้อยก็ได้ปืนดีอ่ะ เนี่ยได้ปืนอ่ะโอ้ภูมิใจละจริงๆ345 300โอ้เอาปืนนี้ดีกว่าใช้ปืนนี้ มันเอาไปนี่ได้ปะ เฮ้ยขายได้ปะวะ ไม่รู้นะเดี๋ยวผมลองดูก่อน ขายไม่ได้ว่ะ เซ็ง มันก็บอกอยู่แก้ไม่ได้เจริญเฮ้ยแต่ปืนนี้แม่งขายได้ว่ะ อยู่ที่โอ้ตั้ง 14,000 7K ขายเลยเพราะผมมีเยอะแล้ว114เอาผมไม่โกงเลยนะ1 20อ่ะผมให้ตีราคาแค่นี้อ่ะใครจะเอาก็เอาใครไม่เอาก็ช่างมึง เอ้ยมันพันเนี่ยไม่ใช่หมื่นนะแม่งตากูมึนว่ะ โอเคจะได้ไปขายวีซีแล้วมาเปิดกล่องต่อนะครับ โอเคมันก็ยังดีนะที่ได้ของดีๆนิดๆหน่อยๆนะครับถึงจะไม่มากก็น้อยนะครับโอเคคำพูดวาจาใดผมไม่สุภาพมาณที่นี้ผิดพลาดประการใดขออภัยอีกรอบหนึ่งครับ ขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ